ค่ะ
ค่ะ
อ่ะกับเวทีนู้นค่ะ
ต้องถามนิดนึงครับพี่ มีทัวร์ลงเหมือนกันใช่ไหมสำหรับเราที่แบบ
ลงเหรอ
ไม่ก็เหมือนแบบ
แบบไป
คนก็จะ
สอนไปติวน้องอแมนด้า
ที่พี่ไลฟ์สด
อ่า บอกได้เลยนะคะ เกดไม่มีการทัวร์ลง เพราะเรื่องนี้มันเรื่องการทัวร์ลงเนี่ยเกดไม่เคยสนใจเรื่องนั้น
อืม
การทัวร์ลงไม่เคยอยู่ในหัวสมองเกดเพราะฉะนั้นสำหรับเมทินีกิ่งพโยไม่มีทัวร์ลงค่ะ การน้องๆมาเรียนนะคะกับ Muse by เมทินีมีอยู่สามคนนะคะ ทุกคนจ่ายตังค์หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน ปีนี้เกดไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเวที Miss Universe Thailand เลย เพราะฉะนั้นทัวร์อะไรลงคะ
อืม
ใครมีปัญหาอะไรคะ
ไม่แต่พูดถึงคนก็เราเรากลัวว่าเขาจะจับจ้องว่าเราแบบเป็นกรรมการหรือไงฮะเราถึงออกมาไลฟ์สดแล้วก็
อ๋อมันมีมันมีคนพูดนะคะว่าว่าเออเนี่ยมันจะดีเหรอนะคะ
ที่จะไม่รับงานนั้น อืม
ซึ่งสำหรับเกดเองแล้วเนี่ยเกดก็รู้สึกว่าโอเคในเมื่อเอ่อเด็กที่เราสอนเนี่ยเอ่ออยู่ใน top running นะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเนี่ยจริงๆหลักเกดไม่คิดว่าแค่หนึ่งโบทหนึ่งเสียงของกรรมการเป็นสิบเนี่ยจะมีอิทธิพลอะไรมากมาย มันก็เป็นแค่หนึ่งเสียง แต่เพื่อเอ่อทัวร์ไม่ลงน้องๆนะคะ
อืม
ไม่ได้กลัวว่าลงตัวเองหรอก แต่กลัวว่าจะลงที่เขา เพราะอะไร เพราะว่าก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่หนึ่งในสามคนที่เกดสอนเนี่ยได้เข้า top three เพราะฉะนั้นเพื่อ save น้องเขาเกดคิดว่าเกดไม่ไปตรงนั้น เพราะฉะนั้นต้องขอขอขอโทษพี่ปุ้ยกับพี่นาด้วย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยได้ให้คำสัญญาว่าจะไป แต่คิดว่าเพราะกระแสในปีนี้เนี่ยมันแรงมากเลยคิดว่าไม่อยากเอาเรื่องให้พี่ปุ้ยไปนั่งปวดหัวอีก
อืม
เพราะฉะนั้นดูสวยๆอยู่ที่บ้านดีกว่าค่ะ
แต่คนก็ยกให้พี่เกดว่าพี่เกดแฟร์มากเลยที่แบบไม่ยุ่งเลย
ก็เกดเป็นคนแฟร์อยู่แล้ว เพราะเกดเป็นคนแฟร์อยู่แล้วนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเกดคิดว่าคือมันก็ยากแหละที่วันหนึ่งเนี่ยเอ้ยเราเราจะไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราไม่รู้จักสาวงามเลยเหรอ แต่เกดคิดว่า ยี่สิบแปด ปี ยี่สิบเก้า ปีที่เกดอยู่ในวงการทุกคนรู้ว่าเกดเป็นคนที่แฟร์มากๆ แล้วอะไรที่ไม่ยุติธรรมไม่แฟร์ เกดจะเป็นหนึ่งเสียงที่จะออกมาพูดว่าเฮ้ยนี่มันไม่แฟร์นะ เพราะฉะนั้นเกดเป็นคนที่เดินเส้นตรงมากนะคะ แต่ปีนี้เกดคิดว่าเอ้ยเราเราเราเอาเวลาไปสอนลูกศิษย์ที่จ่ายตังค์ดีกว่าค่ะค่ะ
แต่ว่าปีนี้เราสบายใจมากกว่าที่
ปีนี้เนี่ยสบายใจเกดสบายใจทุกปีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าดูดูเอ่อดูตอนนี้ก็ดูหลายๆเวทีที่ที่ประกวดอยู่อะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อเกดได้สอนน้องๆกันไปแล้ว น้องๆไปกันแล้ว หน้าที่ของเกดในฐานะเป็นครูของสามน้องสามคนจบแล้ว ตอนนี้เกดก็มาโฟกัสที่มิสทิฟฟานี่ค่ะ
อืม จริงๆต้องมีการติดตามหรือว่าอะไร
ติดตามผลงานไปเรื่อยๆไหมครับ
โอ๊ยติดตามติดตามแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเกดก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดูการประกวด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตาม เกดก็ดูอยู่
อืมมันไม่ได้เป็นการแบบเลือกข้างแบบปลายๆใช่ไหมพี่เกดว่าแบบเราเชียร์น้องคนนี้แหละลุ้นคนนี้แหละ
อ่าบอกตรงๆเลยว่าไม่ใช่แค่น้องสามคนที่เกดได้สอนเกดเชียร์ยังมีน้องอีกหลายหลายคนเลยค่ะที่เกดเชียร์แต่เกดไม่ออกหน้าแค่นั้นเอง คนถามว่าเกดเชียร์ใคร เกดไม่พูดค่ะค่ะ เกดเก็บเอาไว้ในใจของเกดค่ะ
อันนี้พี่เกดแจ้งทางกองไปแล้วว่าขอไม่รับหน้าที่เป็นกรรมการในรอบ
ยังยังไม่ได้แจ้งอะไรเลย เพราะยังไม่มีการโทรหากันการคุยกัน เพราะว่าแม่ปุ้ยก็ยุ่งอยู่ พี่นาก็ยุ่งอยู่นะคะ แล้วตอนนี้ก็ซีซั่นของ Miss Tiffany ก็เปิดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเกดมาโฟกัสตรงนี้ แต่เกดคิดว่าพี่นากับพี่ปุ้ยก็น่าจะรู้อะค่ะ ถ้ามีการติดต่อมาก็ก็จะจะจะบอกอย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วพี่เกดก็จะมามุ่งหน้าด้านนี้โดยตรงก่อน
เวทีนี้
ทิฟฟานี่ได้ก็
เอาแน่นอนสิคะเพราะว่าตอนนี้นามสกุลเกดก็คือมิสทิฟฟานี่อยู่ค่ะ
มุ่งเต็มที่เลยใช่ไหมครับ
แล้วก็เป็นเป็นนามสกุลไปเป็นเป็นเวทีไปนะคะค่ะ
อืมพูดถึงอัปอัปเดตถึงเรื่องไปกับภูเก็ตเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่เกดคะ
อ้าวไม่มีอะไรค่ะน้องสกายตอนนี้มาอยู่กรุงเทพแล้วค่ะใช่ค่ะมาเรียนที่กรุงเทพแล้ว
อ๋อ
ก็ตั้งแต่หลังโควิดเนี่ยค่ะค่ะ
เออทำไมทำไมถึงให้น้องมาอยู่ที่นี่อะ
ครับก็ด้วยเรื่องโควิดนะคะแล้วก็การที่เราจะได้อยู่ใกล้กันเอ่อเราไม่รู้ว่าในอนาคตใกล้ไกลมันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเรามาอยู่ด้วยกันใกล้ๆกันดีกว่า
อย่างเรื่องการเรียนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะน้องก็เข้าโรงเรียนตอนนี้ไปโรงเรียนปกติแล้วค่ะ
อ๋อก็กลับมาเรียนกรุงเทพเลย
ก็คือ ย้ายชีวิตกลับมาอยู่
ย้าย
ใช่ไหมครับ
กรุงเทพ
ย้ายกลับมาอยู่ใช่ค่ะค่ะ
เอออย่างที่นู่นก็คือ
ก็ปล่อยเช่าค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็
ปล่อยเช่าไป
ติดต่อได้เลยนะคะ หาเงินให้น้องสกายเรียนอยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ นะคะ โอเคค่ะ
โอเคนะคะ
นี่ตอนนี้จะต้องรีบไปภูเก็ตเพราะพรุ่งนี้มีสอนมิวสิกภูเก็ตขออนุญาตนะคะ
อ่า